เดี๋ยวเราไปตามหาของเล่นย่านเยาวราชสำเพ็งกันนะคะ เป็นแหล่งขายของเล่นเด็ก เยอะมากๆค่ะเดี๋ยวไปดูว่าจะต้องไปซื้อตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเส้นทรงวาดนะคะ เลี้ยวซ้ายไปถนนราชวงศ์ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเส้นทรงวาดเราจะผ่านตรงสำเพ็งตลาดสำเพ็งก่อน นะคะผ่านตรงตลาดสำเพ็งตรงนี้จริงๆใครขยันเดินก็เดินดูแถวสำเพ็งก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงเส้นทรงวาดมันจะมีอยู่ร้าน หนึ่งของเล่นของเล่นเด็กก็คือเยอะมากๆ ใครขยันก็เดินดูไปเรื่อยๆได้นะคะเดินไป สำเพ็งตรงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ไปเรื่อยๆก็จะเป็น สุด นี่ค่ะ เราเลี้ยวซ้ายตรงถนนนี้ถนนทรงวาด เดี๋ยวเข้าไป ถนนเส้นนี้ก็มีพวกคาเฟ่ร้านอาหารให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะคะ เราจะไปตามหาร้านขายของเล่นเด็กตลอด อาจจะอยู่ฝั่งขวามือของถนนเราเลี้ยวซ้ายเข้ามามาเรื่อยๆค่ะมองซ้ายมองขวาก็จะมีอาจจะเห็นร้าน อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ถ้าใครมาจากเยาวราชก็เดินทะลุซอยเอ้ยเยาวราชแล้วก็สำเพ็งเดินทะลุซอยนี้มาได้เลยนะคะ นี่ก็จะมาโผล่เลย แล้วก็จะมาโผล่ถนนทรงวาด นี่ นี่ เจอแล้วอ่าลงตรงนี้ เราจะลงตรงนี้นะคะ เจอแล้วนะคะนี่ฝั่งซ้ายก็มีค่ะ ฝั่งซ้าย มีร้านหนึ่ง แล้วฝั่งขวา จะเป็นร้านนั้นค่ะเจริญการค้าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไป ไปดูดูฝั่งนี้ก่อน เป็นรถเป็นรถรถของเล่นเด็ก พวกตุ๊กตา ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ นี่ตุ๊กตาบาร์บี้ นี่มีตัวต่อแบบนี้ด้วย ตัวท่องกอไก่ฮอนกฮูกเนี่ย เด็กๆไปฝึกต่อ นี่เด็กรถของเล่นเด็กคันเล็ก ของ ปืนฉีดน้ำ อันนี้ชอบสูบน้ำเหรอ ดูบิ๊กเลย แม่ปืนเป่าฟอง อะไร ปืนเป่าฟอง
เคยบอกพอซื้อไป
เออ อันนี้เป็นอะไรเลโก้ต่อแม่ เลโก้ต่อเอาไหม
ต่อบ้าง
ก็ต่อ แม่อันนี้นี่มันมีเสียง ให้เด็กเขย่า เขย่าเล่น นี่
ต้องไปทางเดียวถึงจะถอยหลัง
อ๋อมันไม่ถอยเนาะ
เรามีลานเป็นแผง
อ๋อแล้วเป็นแผงแผง
มีลานเป็นเหล็กด้วย
อันนี้เป็นเหล็กไหม
อันนี้เป็นเหล็ก
เท่าไหร่แผงนี้
สองร้อยสิบ
แผงนี้เท่าไหร่นะแม่
มีลานมีลาน
มีลาน
อันนี้เป็นลาน
แผงละเท่าไหร่นะ
สองร้อยสี่สิบ
แผงละสองร้อยสี่สิบบาท ได้หลายคันนะเนี่ย
เอาอยู่
เออ อันนี้ก็ได้
เนาะ
เออ สองร้อยสี่สิบ
มันจะเหลือกระเหรียญกัน
แบ่งเล่นได้หลายคัน สองคัน
แม่รถตีลังกาไหม
แต่รถตีลังกา
ตีลังกาได้ วิ่งแล้วก็ชนก็ตีลังกาเลยเออ
อ๋อ
เอาไถเอออย่างเงี้ย
มันไถแล้วมันก็จะตีลังกาเหรอคะ
ใช่ใช่วิ่งเร็วๆแล้วชนก็ตีลังกาเลยแล้วก็วิ่งต่อ
อ๋อ คันเท่าไหร่คะเนี่ย
สามสิบอ่ะ
สามสิบบาทอ๋อ อันนี้คันละสามสิบบาท
ตัวอย่าง
เออ อันนี้สี มีสีเดียวหมดเลยใช่ไหมคะ อืมอันนั้น อันอันนี้อ๋อโยโย่เหรอโยโย่ อ่า ยังไม่
เล็กๆเล็กๆหน่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อเล็กๆพวกนี้ค้อนทุบ
สิบเอ็ดเดือน เออแม่เนี่ยค้อนทุบไหม
เด็กเล็กเล่นพวกนี้ค้อนทุบกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆสิบเอ็ดเดือนก็เล่นอย่างนี้ไปก่อน
เออ เอาไหม
แล้วก็มี
อ่ะค้อนค้อนทุบนี่เท่าไหร่อะคะ
สามสิบเหมือนกันจ้ะ
สามสิบบาท
ก็มีกุ้งกิ้ง
อ๋อ ราคาก็พอใช้ได้นะคะ สามสิบสี่สิบ
เล็กก็เล่น
เออ อันนี้มีแบบนี้ให้เด็กเด็กขายของ
เออได้สีแต่มันหลายคันแท้
หลายคันไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็เลิกดีกว่าเออ
เออหารถอันนี้ก่อน
เอารถแบบไหน
โคอะไรนะโคก็ดูว่า แล้วก็แปลงร่างมันมีไฟด้วย วิ่งแล้วก็มีไฟแปลงร่างได้เป็นรถแล้วแปลงเป็นหุ่น ตัวใหม่
อืมไม่ต้อง
ฮะ
ดึงแล้วก็วิ่งไงแล้วก็มีไฟด้วย แต่เป็นอย่างเงี้ย
อันนี้คันเท่าไหร่
เอาไหม
สามสิบเหมือนกัน
ไม่เอาคันนึง สามสิบบาทเหมือนกัน
จ้ะก็ใช้ดึงขึ้นอย่างเงี้ย ประกอบลงแล้วก็ดึงขึ้น
สามสิบบาท อ๋อไม่ต้องใช้ถ่านใช่ไหมคะ
ไม่ต้องดึงมีไฟให้อยู่แล้วดึงได้เลยมีไฟมีถ่านให้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเค อันนี้มีแบบ เอ บี ซี เหมือนจิ๊กซอว์ต่ออ๋อชิ้นละสามสิบบาทเหมือนกัน มีแป้นเขียน ของเด็ก จะมีสองสองร้านอยู่ตรงข้ามกันนะคะ แล้วแต่ว่าจะเลือกซื้อร้านไหน จริงๆก็ของเล่นก็เหมือนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์ ร้านนู้นกันค่ะ เป็นรถคันใหญ่มาฝั่งนี้ก็จะมีพวกรถคันใหญ่ปืนฉีดน้ำอะไรเยอะอยู่ โอ้โอ้โอ้ โอ้อันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
เออร้านนี้แม่เคยซื้อร้านนี้
เอาแบบไหนคะ
อ๋อไดโนเสาร์
จักบาทนี่
สองร้อย
สองร้อย เอาสิ
มีบาร์บี้บาร์บี้อันนี้บาร์บี้จะเยอะแล้วก็สวยกว่าร้านโน้น
สีอื่นบ้างล่ะบางที
นั่นไดโนเสาร์ไม่เอาสีเทาน่ะเออ
มีหลายแบบ
ไดโนเสาร์ร้านนี้ราคาสองร้อย
นี่ก็มี
บาท
เอาแบบไหนนั่ง
อันนี้อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ อันนี้สองร้อยเหรอ
เอาตัวไหนดีอ่ะ
เออ
แล้วก็นี่
เดี๋ยวดูไป
นี่
นี่ไดโนเสาร์
เอาเอาตัวไหนดีนะ
ก็มีปีก มีปีกสองร้อยห้าสิบ
อืมปีกมันสิหัก
เอาตัวนี้ละก่อนเนาะ
อืม
อุ้ยยีราฟก็มี
นี่ค่ะ ก็จะมีพวกตุ๊กตาเยอะ
ยีราฟจักบาทยีราฟนี่
ร้อยแปดสิบ
แต่ถ้าแต่ถ้าคือกันบ่
จ้ะ
นี่คือใหญ่ก็มีนะ
รถใหญ่ มีของเล่น อ๋อร้านนี้ก็เยอะ ร้านนี้ของก็เยอะเหมือนกันค่ะ
จักบาทนี่
เน้นดิเป็นของนอกร้อยแปด
ร้อยแปดสิบบาทสามขั้น
น่าจะเป็นของ
อ๋อมีพวกเล่นน้ำด้วยเนาะ อ่างใช่ไหมคะ
ค่ะ สุทธิ
แม่อ่างพลาสติกอ่าง
เออเดี๋ยวเขามาซื้อไปซื้อเมื่อก็ต้องมาซื้อ
เล่นน้ำ อืม
ร้อยห้าสิบ
อ่างเล่นน้ำเด็ก
ร้อยห้าสิบร้อยห้า
ขายยังไงคะพี่ อ่างนี่ขายยังไงเหรอคะ
มีหลายไซส์ค่ะ
สระน้ำ
สระน้ำเด็กเนาะ
อ่า มีหลายไซส์ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ๋อไอไออันอย่างใหญ่นี่เท่าไหร่คะ
อันนี้ อันนี้น่าน่าจะอยู่ที่พันสอง
พันกว่าบาทอืมมันอันใหญ่อะเนาะ
นี่คือบ่
มีหุ่นยนต์ รถของเล่นเด็ก อืม ฟัง อืม มันทะลุสำเพ็งได้นะคะซอย
แบบนี้มีสองสีเหรอ
ซอยตรงนี้จะเดินทะลุมาจากสำเพ็งได้ค่ะ จะมาทะลุ
เออเอาสี
มาเจอสองอัน ถ้าใครสนใจก็ มาหาดูได้นะคะ
ตอนนี้เราต้องไปซื้อเองมันบอก
สามแปด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาหน้าร้านเหรอ
ก่อน
ทำไมค่าส่งก็ใกล้ๆโกดังเขาไม่ไม่ได้ไง
เนี่ย
อืม
วันที่เมื่อที่ต้อง
แล้วแล้ว น้ำของพันปีอ่ะ พรุ่งนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นซอยตรงข้ามร้านเมื่อกี้นะคะเราจะเดินไปดู มันทะลุสำเพ็งได้ค่ะ เรามาโผล่สำเพ็งแล้วค่ะ นี่เส้นสำเพ็ง เนี่ยตรงนี้ ก็จะมีของขายตลอด สองข้างทางในสำเพ็งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ gift shop รองทงรองเท้า หลากหลายเหมือนกันนะคะ เราก็ได้ของเล่นเด็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อไปทั้งหมด ก็ เกือบพันบาทนะคะ เกือบพันบาท เดี๋ยวขอไปหาของกินก่อนค่ะ ไปหา ร้านก๋วยเตี๋ยว เจ้าดังในสำเพ็งกินก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอแล้วนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บเจ้าดัง ก๋วยจั๊บเยาวราช เอาไปสั่งข้าวกินก่อน